อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงที่เที่ยงแบบนี้หน่อยนะครับก็คือแมนซิตี้เนี่ยยังฮอตเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็คือปิดดีลฮาแลนด์ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังต้องการอีกสองตำแหน่งเพิ่มเติมครับโอ้โหสุดจัดจริงๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ แมนซิตี้เนี่ยเล็งเสริมทัพครับอีกสองตำแหน่งต่อจากการที่เพิ่งได้ตัวเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับมาแบบสดๆร้อนๆเลยทั้งนี้เนี่ยจากการเปิดเผยของสื่อในอังกฤษครับอย่างเทเลกราฟเนี่ยออกมารายงานนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยยังคงต้องเสริมเติมกำลังเกมรุกครับเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยพวกเขาได้เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับมาจากบรูเซียดอร์ทมุนด์และกำลังจะเซ็นสัญญาในเร็วๆนี้ครับด้วยค่าเหนื่อยประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์นะฮะต่อสัปดาห์ โดยในอีกสองตำแหน่งที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการก็คือกองกลางแล้วก็แบ็คขวานะครับซึ่งในจุดของพื้นที่กลางสนามนั้นนะต้องการคนมาช่วยโรดี้นะครับและทดแทนการจากไปของเฟอร์นันดินโญ่ครับที่กำลังจะหมดสัญญาด้วยนะครับ ในส่วนของแบ็คขวาครับของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหวังที่จะได้แข้งมาแทนคายวอลเกอร์นะครับที่ช่วงหลังมีปัญหาบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งและต้องการให้ชูเอากาเซโลเนี่ยมายืนทางฝั่งซ้ายครับช่วยซินเชนโกที่เป็นผู้เล่นทางฝั่งซ้ายธรรมชาติอยู่แล้วครับรวมถึงเบนจามินเมนดี้ที่คงจะไม่สามารถคืนทีมได้อีกแล้วครับเนื่องจากติดคดีข่มขืนนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้มีปัญหาครับสำหรับทางฝั่งกลางนะครับก็คือมีข่าวกับฟิกิเดยองครับจากบาร์เซโลนาแล้วก็ตอนแรกก็มีข่าวกับป็อกบ้านะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มาครับสำหรับปอป็อกบานะครับก็ตอนนี้ก็มีข่าวอยากได้อีกสองตำแหน่งนะครับก็คือแบ็คขวาแล้วก็กองกลางครับตอนนี้ก็จะเหลือโรดี้ตัวเดียวครับที่จะเล่นกลางครับและจะดันเดอะบอยขึ้นไปนะครับเป็นหน้าต่ำหรือว่าจะเป็น false nine นะครับสำหรับเควินเดอบรอยนะครับก็มีสิทธิ์ครับที่จะดึงคนมาเล่นนะครับตอนนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โหฟอร์มฮอตจริงๆนะในตอนนี้ก็คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับการทุ่มครั้งนี้ของแมนซิตี้ก็ ก็จะเอาคว้าแชมป์เลยหรือเปล่านะครับสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆครับสวีดัสสวัสดีครับ